อายเข้าเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ป้องปาย สุผู้สุคนครับ ฝนรินเล็กน้อยครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา อยู่ท่าอยู่ทุ่งครับ อ้าว ให้เบิ่งบรรยากาศกันสดๆครับ
เฮ้ยกินเยอะเลย
ที่ เถียงนาน้อยหลังบ้านครับ อ่าบักพริกก็มีพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ บักพริก
เนี่ย
ตะไคร้หอมครับ อ่าหรือว่าจะเป็น ดอกไม้ นี่ครับ ต้นแคครับผม อ่าบรรยากาศเก็บภาพมาฝากกัน ต้น สะเดา ยอดกำลังงามครับ อันนี้ปักไว้หว่างเดือนที่แล้วนะครับ ก็ออกเขียวงามแล้วครับต้นไม้ ต้นไหลนะครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ หว่านเรียบร้อยครับ บ่อปลาบ่อกบ นะครับ เถียงนาน้อยหลังบ้าน บรรยากาศ สบายๆครับมื้อนี้เก็บภาพมาฝากมาต้อนกัน ต้นไม้ปลูก ต้นนี้บ่รอดครับ ต้นนี้รอดครับได้จากงานแลน ที่อำเภอขุขันธ์นะครับเอามาปลูกอยู่บ้าน สูงแล้วครับ เพียงแอวแล้ว อ้าวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากมาต้อนกันโอ้ต้นนี้ ถูกทับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก้ไขก่อน อ้าวให้เกิดให้เป็นให้งามเด้อ บรรยากาศสบายๆเก็บภาพมาฝากพี่น้องกันนะครับช่วงยามแลงๆ นะครับ อยู่ทางอื่นทางไกลเป็นจั่งใดฟ้าฝนดีบ่น้อนะครับ ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ ฝนมาแต่ หัวปี นะครับ โอ้ อีกบ่โดนบ่นานครับต้นนี้ เขียวงามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เกิดแล้วครับ ติดแล้วครับ เป็นแล้วครับ ต้นนี้นี่ปักปุ๊บติดดอกเลยครับ เพราะว่า <laughs> เอามาเป็นง่าใหญ่ครับ มื้อแลงก็สิปลาเผาครับ ปลาเผา ผัดเผ็ดกบไปซั้นแหละนะครับ อ้าว ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ แล้วพ้อกันใหม่